พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถทราบได้ 100% ครับว่าจะเป็นรุ่นอะไร โดย Honda ได้ส่งจดหมายเชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานแถลงข่าวแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ในวันที่ 17 ตุลาคม 2563 ณ ใจกลางกรุงเทพมหานครนั่นก็คือสยามสแควร์ ก่อนหน้านี้ผมได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จำนวน 3 รุ่นประกอบไปด้วย CBR 300R โฉมใหม่ CRF 250L และ CRF 250 Rally ซึ่ง 3 รุ่นนี้มีแผนจะเปิดตัวในเมืองไทยของเราอย่างแน่นอน 100% แต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งครับที่ผมไม่ได้มีการกล่าวถึงนั่นก็คือ MSX 125 รุ่นใหม่ ซึ่งมันเป็นหนึ่งใน 9 รุ่นที่ Honda ได้มีการประกาศไว้ในวันแถลงนโยบายประจำปีกับร้านผู้จำหน่ายของตัวเองในช่วงต้นปี 2563 ที่ผ่านมา โดยมีการแสดงภาพเงาดำมอเตอร์ไซค์ใหม่ทั้งหมด 9 รุ่น และ MSX 125 เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งก็ไม่แน่ครับว่าวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมที่จะมาถึง อาจจะเป็นการแนะนำ MSX 125 โฉมใหม่ก็เป็นได้ ย้อนหลังกลับไปในเดือนมกราคมปี 2556 Honda เปิดตัว MSX 125 เป็นครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา โดยใช้เมืองไทยเป็นฐานผลิตรุ่นนี้ส่งไปยังตลาดทั่วโลก บางประเทศใช้ชื่อ MSX 125 เหมือนเมืองไทย บางประเทศใช้ชื่อว่า Grom 125 เพราะว่าชื่อ MSX 125 นั้นไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามีการจดชื่อนี้ไปแล้วในสินค้าประเภทอื่น ซึ่งก็ปรากฏว่าเพียงแค่ปีแรกของการจำหน่าย ทั้ง MSX 125 และ Grom 125 ที่ส่งขายยังต่างประเทศนั้น ได้รับความนิยมอย่างมากแบบถล่มทลายเหนือความคาดหมาย โดยเฉพาะในเมืองไทยของเรานั้นเป็นการปะทะกันระหว่าง MSX 125 และ KSR 110 ของ Kawasaki ที่เปิดตัวมาก่อนหน้าถึง 6-7 ปีทีเดียว แต่ว่า MSX 125 นั้นทำการบ้านมาดีมากครับ มีจุดเด่นที่เหนือกว่า KSR มากมายถึง 10 จุดใหญ่ๆด้วยกัน ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ 125 cc คลัตช์มือ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM FI ไฟหน้า Combine Projector เรือนไมล์แบบดิจิตอล Full LCD เบาะนั่ง 2 คน มีพักเท้าหน้าหลัง วงล้อ 12 นิ้ว และมียางขนาดกว้าง รวมถึงไฟท้ายแบบ LED ทั้งหมด 10 อย่างนี้นะครับที่ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์มองเห็นด้วยตาเปล่า ก็รู้ทันทีว่ามันเหนือกว่า KSR อย่างมากมายทีเดียว Honda ตั้งเป้าการขายในช่วงแรกเพียงแค่ 3,000 คันต่อเดือน แต่ปรากฏว่ารถไม่พอขายครับ ผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย จึงได้มีการเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นเป็น 4,000 คันต่อเดือน 5,000 และ 6,000 คันต่อเดือนในปีแรก รถก็ยังขาดตลาดอย่างหนัก มีการปรับราคาสินค้าขึ้นไปอย่างมากมาย ในปีต่อๆมาได้มีการปรับกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น 10,000 คันต่อเดือน จนถึง 12,000 คันต่อเดือน ส่งผลให้ตลาดมินิสปอร์ตนั้นมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมาย และ MSX 125 เป็นโมเดลสปอร์ตที่มียอดขายสูงสุด และในขณะที่ MSX 125 เติบโตอย่างสุดขีดนั้น ก็เป็นช่วงขาลงของ KSR จากที่เคยขายได้ 2,000 กว่าคันต่อเดือน ลดลงมาอย่างต่อเนื่องเหลือพันกว่าคันต่อเดือน และสุดท้ายก็ไม่กี่ร้อยคันต่อเดือน ก่อนจะมีการปรับโฉมเป็น Z125 ออกมาต่อสู้กับ MSX 125 อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ปรากฏว่า Z125 นั้นวางราคาสูงเกินไป อีกทั้งจุดเด่นบนรถก็ไม่มีอะไรที่เหนือกว่า MSX 125 ประจวบกับ Yamaha ก็มี M/150 ออกมา ในช่วงนั้นนะครับต้องบอกเลยว่า Z125 โดนกระหน่ำตีทั้งซ้ายและขวา สุดท้าย Z125 ก็พ่ายแพ้ไปอย่างบอบช้ำ ขณะที่ MSX 125 ยังคงขายดิบขายดีมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ดูเหมือน Honda จะมีการยกคันเร่งนิดนึงครับ กับ MSX 125 SF Street Fighter โดยขายลากยาวมาถึง 4 ปีกว่าๆ และวันนี้ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับ Grom 125 ที่มีขายในต่างประเทศทั้งในอเมริกาและยุโรปนั้น ต้องบอกเลยครับว่าเป็นรุ่นที่มีคนนิยมชมชอบมากทีเดียว มันคือของเล่นของฝรั่งครับ แต่คนไทยนั้นถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้งานได้ดีวัยรุ่นชอบ ขับขี่ง่าย คล่องตัวในเขตเมือง มาลุ้นกันดูครับว่ารถรุ่นใหม่ของ Honda ที่จะมีการเปิดตัววันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนี้จะเป็นรุ่นอะไร CBR 300R CRF 250L CRF 250 Rally หรือ MSX 125 หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Grom 125 จะเป็นรุ่นอะไร เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ